สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้แบบจะมาแปลกนิดนึงนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้จำหน้าแบบเวลาใส่แมสบ้างเนาะ จะได้แบบจำได้เวลามาเต็นท์อะเวลาแบบใส่แมสทีไรมีคนจำหนูไม่ได้เลยนะพี่ เอาจริงๆ เดี๋ยวต้องแบบลองถ่ายใส่แมสให้ได้จำว่าเออเนี่ยเป็นแปมนะ
นะ ครับผม
นะคะสำหรับวันนี้นะคะแปมจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถเข้าใหม่ ซึ่งเราอะเคยมีเข้ามานานแล้วแหละ แต่เนี่ยเพิ่งจะมีเข้ามาในรอบกี่ปีไม่รู้เนาะพี่เนาะ
หลายปีเลยเนี่ยไม่ค่อยมานะครับแทรกเตอร์นะ
ใช่ ซึ่งด้านหลังแปมนะคะ จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่ารถไถนะคะ
อ่ารถไถ
ภาษาบ้านๆหนูนะ ภาษาบ้านๆเรียกรถไถ ถ้าตามหน้าเล่มรถอ่ะเขาเรียกว่ารถแทรกเตอร์
อ่า
แทรกเตอร์ใช่ไหมแทรกเตอร์เออใช่
ใช่ครับแทรกเตอร์นะ
ใช่นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะคะ เป็นรุ่น เจ็ดสิบห้า แรงก็คือฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น แปดสิบห้าแรง
แปดสิบห้าแรงอ่า
ยี่ห้ออะไรนะเฮ้อ
ยี่ห้อ Massey Ferguson
เฟอร์กูสัน
อ่า
อ่าโอเคแมสซี่เฟอร์กูสันนะคะจะมีทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะคะ
สี่เฟอร์กูสัน นะ
ซึ่งจะพาไปไปดูคันที่สตาร์ทไว้ก่อนนะ เพราะว่าเอ่อพอมันแบตไม่ค่อยดีเนาะ
ไม่มีไฟยังไม่
อ่าไม่มันไม่มีไฟเดี๋ยวเราต้อง
ยังไม่เปลี่ยนแบตเตอรี่
เราต้องเปลี่ยนแบตก่อนนะคะ
รถเพิ่งมา ครับผม
ซึ่งราคานะคะ คันนี้เป็นเอ่อปีหกหนึ่งทั้งคู่เลยนะ คันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงรุ่น เอฟ เอ็ม เอ้ยเอ็ม
แปดสิบห้า
เอฟ
แปดสิบห้าแรงไม่ใช่ร้อยแปดสิบห้าแรง
เออ <laughs> ตายตายตาย
โอ้
จำสับสน แปดสิบห้า แรงนะคะ รุ่น เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์แปด ซึ่งมันจะมีติดอยู่ตรงเนี้ย
อ่าสี่เจ็ดศูนย์แปด
อยู่ ใช่
แปดสิบห้าแรง
ราคานะคะ ราคาเปิดหน้าร้านไว้นะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะคะ จะใช้เงินอยู่ทั้งหมด
หนึ่งล้านห้าหมื่นแล้ว
ใช่ หนึ่งล้านห้าหมื่น
นี่ หนึ่งล้านห้าหมื่นรถใหม่อยู่ประมาณ ล้านสามเก้า
ล้านสามเก้า
อ่ารถใหม่อยู่ประมาณล้านสามเก้าคือราคานี้คือรถเดี่ยวๆนะไม่เกี่ยวอุปกรณ์ เนี่ยใบดันดินครับไม่เกี่ยวนะ
อันนี้คือเฉพาะตัวรถไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์อย่างดันดินแล้วก็ไอ้คันหมุนหมุนหมุนด้านหลังเขาเรียกว่าอะไร
อ่า อ่าผานเขาเรียกว่าอะไร
ฐาน
อะไรนะ ผานไถอ่าผานไถ
คันไถ
อ่าผานไถไม่เกี่ยวอันนั้นจะเป็นรถเปล่า
อ่า ส่วนราคาเงินนะคะ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเนี่ยใช้งบอยู่ที่ สี่แสนบาทนะ ในการออกรถทั้งสองคันเลยนะ จะใช้เงินอยู่ที่ สี่แสนบาทนะคะ จะส่งค่างวดเนี่ยได้ สามปีเท่านั้นนะ ส่งค่างวดอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย กว่าบาท สามสิบหก งวดคือ สามปีเท่านั้นนะคะ รถไถ
คือ งวดนี้คือทั้งสองคันเลยเหรอหรือว่าคนคันนี้คันเดียว
ไม่ไม่แค่คันนี้คันเดียว คันนี้คันเดียว
อ๋อ คันแปดสิบห้าแรงนะครับลูกค้า
ใช่
นะครับ ที่แจ้งไปเมื่อกี้นี่คือล้านสามเก้านี่คือรถเปล่าไม่เกี่ยวใบดันดิน
อันนี้ราคาป้ายแดง
อ่าป้ายแดงใบดันดินนี่ถ้าบวกไปด้วยคือประมาณเจ็ดหมื่นสาม
อ่า เจ็ดหมื่นสาม
เนี่ยใบเนี่ยเจ็ดหมื่นสาม
แค่ใบนี้นะ
อ่าเจ็ดหมื่นสามพร้อมระบบเลย
แล้วถ้าไอ้คันด้านหลังอีกอะ
ด้านหลังไม่รู้ด้านหลังเหรอถ้าผานหกอยู่ประมาณห้าหมื่นเก้า
ก ก็โอ้โหก็หูฉี่อยู่เหมือนกัน
โอ้ ร้านกลางๆนะครับ
อ่ะใช่
อ่านี่ตัวนี้สตาร์ทไว้อยู่แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับนี่
เข็มชั่วโมงคันนี้อยู่เท่าไหร่นะพี่สามพันเท่าไหร่
ให้ฟังเสียงเครื่องเลย สามพันแปดประมาณเนี้ย
สามพันแปดกว่ากว่าชั่วโมง
เลขชั่วโมงอ่าเลขชั่วโมงประมาณเนี้ย นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่มี เวทด้วยนะเนี่ยโอ้ขับสี่ตัวนี้เป็นขับสี่ครับ นี่เราพามาดูด้านหลังก่อนเลยนะ
อ่ะดูด้านหลังก่อน อันนี้จะใช้เสียงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เนื่องด้วยจากว่ามันสตาร์ทไว้เนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไง
ได้ครับนี่มาดูบั้นท้ายหน่อยนี่ โอ้ตัวนี้เป็นกระบอกไฮดรอลิกเนี่ย ยกแขนสองข้างเลยนะ แล้วก็มี copper นะมี copper สี่ตัวเนี่ย copper สี่ตัว ไว้เสริมด้านหลังแล้วก็มีปลั๊กไฟด้วยเนี่ยเห็นไหม นี่ปลั๊กไฟ ด้านล่างลงมาจะเป็น พี ที โอ เพลาปั่นครับ
เนี่ยเหรอ
โอ้นี่เห็นไหมเพลาปั่น หลัก
นี่พระบัตร
สลักเป็นสลักล่างสลักเสียบ
สลัดนี่อ๋อ
อ่า เห็นเขาบอกว่าไอ้แขนตัวเนี้ยสามารถยกได้สามตันเลยนะ ยกได้ทั้งสามตันเลยนะ
เยอะนะ เยอะนะ
อ่าเยอะมากเลยครับนี่
เยอะนะ
ยางติดรถ ยางติดรถเลยนะเนี่ยยี่ห้อเนี้ย นะดอกเต็มเลยครับ นี่ก้อนเบสสี่สิบห้ากิโลก้อนหนึ่ง
นี่เหรอ
ใช่ก้อนเบส ครับนี่ ตัวนี้ ขับสี่มีเพลาขับสี่แล้วเนี่ย เพลาขับสี่ ลองดูได้ ไม่ถึงได้อยู่ครับกลางครับ ตัวนี้เป็นตัวแปดสิบห้าแรงตัวนี้ มีทั้งหมดสิบสองเกียร์เดินหน้านะ สิบสองเกียร์ถอยหลัง เนี่ยแข่งโลไฮ
ต้องเหยียบคันเร่งให้ได้ยินเสียงหน่อยไหม
อ่ะ เร่งหน่อยก็ดีนะ ใบมีดสวยเลยครับเนี่ยเห็นไหม นี่ ยกยกยกใบมีดดูหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อย รถไถนี่ไม่ค่อยถนัดเลยเนี่ย นานๆจะมาทีครับ เสียงเครื่องโคตรนิ่มครับเสียงเทอร์โบหวานหวาน เนี่ย เนี่ยเกียร์
อันไหนยกขาไอยกไอ้ด้านหน้าขึ้น
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่เหรอ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ายกขึ้นไปหนึ่งไปหนึ่งอ่ะ นี่ อายกเลย ยกเลยยกเลย ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกเลยครับยกเลย สุดเลยสุดเลย เสียว <laughs> ต้องใส่เสียวแล้วใส่เสียว อ่าขึ้นแล้วตรงนี้ เอาลงหน่อยลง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 หน่อย เอาลงสุดเลย เอาไปค้ำค้ำรถลอยไปเลยอ่ะเอาค้ำรถลอยไปเลย ค้ำรถลอยไปเลย ยกเลยยกเลยยกเลยอยากรู้พละกำลังเป็นไงก็บอกอ่านี่ตัวนี้ล้อลอยเลยนะเนี่ย ก็บอกแข็งแรง อ่าดูข้างล่างหน่อย คานด้านหน้านี่ไม่รู้ไปทำอะไรมานี่เชื่อม มีรอยเชื่อมด้านล่าง รอยเชื่อมด้านล่างเชื่อมเสริมมา สวยงาม เครื่องตัวนี้มันประมาณเครื่อง สี่พันสี่ นะ สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะแปดสิบห้าแรงเครื่องยนต์ Echo Power นะครับ นี่สี่สูบนะครับ Direct Injection ถอดฝาดูปะ ให้ดูเครื่องหน่อยนะ ดูเครื่องหน่อย ผ่านไทยไม่มีมาครับลูกค้ามารถเปล่าๆกับ ผ่านดันดินไอใบใบดันนะครับใบดันหน้ารถ นี่ power ไอเทอร์โบเล็กๆไม่ใช่เทอร์โบเนี่ย ชอบเนี่ย ท่อสเตนเลสสวยดีอ่ะ
ติดรถมาใช่ไหม
อ่าติดรถมาเดิมๆเลยนึกว่าเปลี่ยนมาใหม่นะ นี่ Massey Ferguson ครับ โอ้รถ ชั่วโมงน้อยๆดูพาไปดูด้านบน รถหน่อยนะ นี่เครื่องยนต์เครื่องยนต์แห้งมากเลยรถสามพันชั่วโมงครับสามพันแปดร้อยชั่วโมง หม้อน้ำยังใสกิ้งอยู่เลยเนี่ยหม้อพักน้ำ นี่ปั๊ม สี่สูบนะครับเนี่ยสี่สูบ รับตามเอ่อ แป๊บแป๊บเอ่อหัวฉีดเลยนะ นี่ปั๊มเหมือนอ่าพีทีเลยรถเล็กๆ โอ้ลมเข้าเข้า เข้าไอ้ไม้ <laughs> เออ นี่มาดูหน้าจอหน่อยนะครับ นี่ครับหน้าจอ สามพันแปดร้อยสามสิบเก้าชั่วโมงครับลูกค้า นี่ ดับเครื่องแล้วนะ
จับเลย
อ่าเพื่อเสียงดังมากตัวนี้คันนี้
โอ
โอ้้
ย
เงียบมากเลยตัวนี้
เงียบมาก
นี่เห็นไหมดูคอนโซล เงียบเกียร์ทั้งหมด หกเกียร์ มันจะแบ่งเป็น low high ครับลูกค้าเป็นสิบสองเกียร์ เนี่ย นี่อันนี้ low high ส่วนอันนี้คือด้ามเดินหน้าถอยหลังเนี่ยโยกเดินหน้าถอยหลัง ส่วนนี้เบรกมือนะครับ เห็นบอกว่ารุ่นนี้ ถ้า ถ้าไม่นั่งตัวเนี้ย ไม่นั่งเบาะนะ ไปไปสตาร์ทนะไม่ติดนะ
ต้องนั่งใช่ไหม
ต้องนั่งนะต้องนั่งใช่มันมี safety กันเด็กเล่นนะแล้วก็สามารถตั้งน้ำหนักได้ ถ้าน้ำหนักไม่ถึงก็สตาร์ทไม่ติดนะตัวนี้
ไม่ติดอีก
ใช่ไม่ติดอีกนะครับ safety ดีมากเลย
ก็ถือว่า safe safe safety ดีนะ
อ่าป้องกันเด็กเล่นไง
อืม
นี่ นี่ครับแบตเตอรี่ยังไม่เปลี่ยนเลยนะแบตแห้งเนี่ย นี่กอง ตัวล็อกหายไปตัวหนึ่งนะ โอ้เมื่อกี้ อ่าใช้เสียงแข่งกับรถ
โอ้ย
เหนื่อยเลย
เสียงแหบแล้วตอนนี้พูดคันที่สองจะไม่ได้ละ
<laughs> มาดูคันที่สองน้องเล็กกันหน่อยนะ
ส่วนคันที่สองนะคะเป็นปีหกหนึ่งเช่นกันนะ เจ็ดสิบห้าแรงนะคะเป็นรุ่น เอ็ม เอฟ สองหกสามห้านะคะราคาที่เปิดหน้าร้านไว้นะคะอยู่ที่
อ่า
แปดแสนแปดหมื่น บาทนะคะใช้เงินอยู่ที่ สี่แสน บาทเหมือนกันนะส่งค่างวดเนี่ยค่างวดเนี่ยจะส่งได้สามปีเหมือนกันนะคะสามสิบหกงวดอยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ตีไป สองหมื่น กลมๆละกัน
อืม
นะคะ
เรา
ประมาณนี้
เราเราตั้งราคาเท่าไหร่นะ
แปดแสนแปด
แปดแสนแปดรถใหม่ถ้าเช็คมาแล้วก็ประมาณ ล้านสี่หมื่น นะประมาณนี้ล้านสี่หมื่น
ไม่รวมไม่รวมนี่ใช่ไหม
ไม่รวมตัวนี้นะไม่รวมใบดันดินนะล้านสี่หมื่น
ไม่รวมดันดินและด้านหลังโอเค
ใช่ครับตัวนี้นะสำหรับสเปคนี้เลย นะครับรถเปล่าๆล้านสี่หมื่นประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับ Massey Ferguson สองหกสามห้า เจ็ดสิบห้าแรงครับตัวนี้ ยางเต็มนะครับยางเต็มเลยเนี่ย นี่ มีใบดันดินมีเวทติดรถเนี่ยก้อนเวทติดรถมาด้วยนะครับ นี่ยางเต็มเลย ก็ตัวนี้ก็เป็นเพลาขับสี่เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยมีเพลาเพลาปั่น อ่าเครื่องยนต์เป็นของซิมสันนะ นะซิมสันตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ประมาณ สามพันหกร้อย ซีซีนะครับสี่สูบ Direct Injection เหมือนเดิม
นี่เหมือนหนูยืนนั่งงงฟังพี่บรรยายอะ
นะ เอาเอาแบบเอาคร่าวๆดีกว่า
ไม่เพราะว่าหนูว่าไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้ไงว่าพวกรถไถมันอะไรยังไงไงก็ต้องฟังพี่อย่างเดียวตอนเนี้ย
อ่าเราแบบแบบเอาคร่าวๆ
เอาคร่าวๆแล้วกัน
เอาคร่าวๆถ้าอยากได้เชิงลึก ไป search หาในเว็บไซต์ดีกว่า
เว็บไซต์
เราพามาดู
เว็บไซต์ของเขาเองใช่ไหม
ใช่ครับเราพามาดูสภาพรถนะครับ
อือหือ
คลิปนี้เราพามาดูสภาพรถว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเข้ามานะ
อ่ะดูดูนี่ก่อน
นี่เครื่อง ตัวนี้เลขชั่วโมงอยู่ประมาณเท่าไหร่น้องเป็ด
เปิดดูเลยได้ไหมจำไม่ได้
อ่าเปิดเลยเปิดเลยคันนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่แล้ว นะครับนี่ ชอบตัวนี้ ไม่รู้ว่าท่อมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือทำมานะดูท่อเนี่ย <laughs> ท่อ ท่อเหล็กนะสตาร์ทได้เปล่า
สองพันห้าสิบสี่ชั่วโมง
สองพันห้าสิบสี่ชั่วโมงเหรอ
ค่ะ
อ่ะลองสตาร์ทดูหน่อย
มันต้องเหยียบอะไรไหมเหยียบตรงนี้ไหม
เหยียบคลัตช์ ถ้าจำผิดเหยียบคลัตช์แต่ไม่รู้ว่าคันนี้เหยียบหรือเปล่า เพราะส่วนมากรถไถต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะ อ่า ด้านท้ายครับนี่ท้าย เขาบอกไฮดรอลิกมั้งแบบธรรมดานะ แขนยกแบบธรรมดา นะครับสามขา แล้วก็มี พี ที โอ นะพอปั่นด้านหลังไว้ใส่อุปกรณ์เสริมนะครับลูกค้า นี่ ยางเต็มเต็ม ก้อนเบรกมีมาด้วยเนี่ยติดรถมาหรือเปล่าเนี่ย นะ นี่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บวิ่งขึ้นหางรถเบรกมาเลยนะสองคันนะ มันมีสลักล็อกด้านหน้านะ อ่านั่นแหละสลักล็อกด้านหน้า
ด้านด้านนี้ใช่ไหม
ไม่ทราบ นะเอานี่ อ่ะ นี่เลย โอ้มันใช้แรงเลย
โอ้
เอา รู้สึกว่าจะเปลี่ยนมาก เนี่ยคันนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้ใหม่แล้วนะ นี่เครื่อง เครื่องซิมสันครับออสเตรเลีย ตัวนี้เป็นสี่สูบเหมือนกันครับผม นี่ลองเร่งดูหน่อยนะ ให้น้องแปมลองเร่งดีกว่าเรามาดูปลายท่อเร่งดีกว่าสตาร์ท นะ นี่ห้าแรงนะครับ โอเคดับเครื่องได้เลยนะ เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะยกยกใบด้านหน้าหน่อยนะ ยกเลยยกเลยยกเลย ลืมยกใบให้ดู อ่าเอาสุดเลย ค้ำไปเลย โอเคนะครับ อ่า นี่ดับเครื่องหน่อย คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ
โอ้โอ้
นี่คันเกียร์ ตัวนี้แปดเกียร์เดินหน้าแล้วก็สองเกียร์ถอยหลังนะครับ สี่เกียร์เนี่ยมันเป็นเกียร์ low high อันนี้เป็น low high ผลักไปหน้าก็เป็น low ผลักลงลงหลังก็เป็น high ส่วนตัวนี้เป็นเกียร์มีสี่เกียร์ นะครับ แล้วก็ด้ามตัวนู้นใต้เบาะ
นี่
ตัวนี้เป็นอ่า พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ตัวนี้ก็เป็น
อันเนี้ย
control แปลงมา
เนี่ย
อันนั้นเบรกมือครับ นะเบรกมือตัวนี้ไม่มี safety เกี่ยวกับเบาะนะ ถ้าเกี่ยวกับเบาะนะเนี่ยสามารถสตาร์ทได้เลย สตาร์ทได้เลยนะ นี่ สามร้อยเอ้ย เจ็ดสิบห้าแรงครับตัวนี้ ด้านท้ายนี่สามารถยกหางได้ สองจุดห้า สองจุดหก ตัน
สองจุดหกตันอ่ะ
อ่า สองจุดหก ตันนะครับ นี่
ค่ะ
รถใหม่เขาตั้งอยู่ประมาณล้านล้านสี่หมื่นเราเปิดราคาเท่าไหร่นะแปดแสนห้า
แปดแสนแปด
อ่าแปดแสนแปด
พี่อย่าเพิ่งลดราคา เจ็ดสิบห้าแรงแปดแสนแปดนะคะแล้วก็แปดสิบห้าแรงเนี่ยล้านห้าหมื่นนะ
อ่าส่วนคันนี้ อ่านะราคาประมาณนี้เดี๋ยวมาคุยกันหน้าร้านได้
อืม จ้ะ
นะครับสองรถไถยี่ห้อเดียวกัน
ใช่แล้ว
ครับแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ
นะคะ
นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ ให้ด้วยนะคะก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจหารถไถทั้งสองคันอยู่ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์แปมแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์เนาะเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สาม เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปดสลับเบอร์พี่ทิพย์ละ
อ้าวจำเบอร์ไม่ได้แล้วตัวนี้
ศูนย์แล้วส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สี่นะคะ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่สามารถโทรมาได้ทั้งสองเบอร์เลยนะหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมรถในร้านนะคะก็แคปหน้าจอแล้วก็ add ไลน์แปมมาได้เลยนะจะได้ตอบให้ทันทุกคนนะคะช้าหน่อยแต่ว่าตอบทุกคนแน่นอน
ครับ อ่าคลิปนี้เราก็มารีวิวรถแทรกเตอร์ที่เข้ามาใหม่ให้ดู
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ คลิปคลิปหน้าเรารีวิวอะไรให้ดูดี
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวมีมีแหละมี
มีมีมาใหม่นะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่
เต็นท์ใหม่ด้วย
เต็นท์ใหม่ละกัน
อ่าเต็นท์ใหม่
พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆที่เต็นท์ใหม่นะคะเต็นท์ใหม่จะเปิดเอ่อวันที่แปดธันวานี้นะคะเต็นท์จะเจาะเต็นท์จะอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าครับผม
เขาตะแบก
อ่าอยู่แถวแหลมฉบัง
อ่า
ซึ่งผมยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ยังไม่ได้ไปเหมือนกัน
เรา รู้รู้แค่ว่าอยู่ตรงเขาตะแบกนะคะแถวมาบเอียงนั่นแหละ
นะครับ
อยู่ติดกับเต็นท์เอ่อไม่ใช่เต็นท์สิ ปั๊มน้ำมัน พีที
พีทีนะครับประมาณนี้แหละ
อ่า
ใบประมาณนี้แล้วกัน
ประมาณนี้ถ้าเดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะคะไว้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆมาให้ได้ชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ